ยายจะผัดหมูใส่ต้นหอมเด้อนี่เด้อใส่เครื่องกันจวดจวดจวดใบซะเนาะ เริ่มไหม้แล้ว เอ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วขอหมูใส่ก่อนไหม้แล้ว ผัดหมูใส่ต้นหอมกินกับข้าวสวย ผัดไปเรื่อยๆก่อน ขอใส่ อิ่วใส่ก่อนโอ้ใส่อิ่วว่าทอด ต่อไปก็ว่าใส่อิ่วยังย้ายบอกว่าถือ ขอ น้ำตาลจักนิด อู้ ไหม้แล้วไหม้แล้ว ขอน้ำหยอดจักหน่อยกันเด้อ อู้ ไปเรื่อยๆก่อนค่อยใส่หอม หอมใส่ทีหลัง ใส่ผงชูรสจักหน่อยก็เด้อ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่ผงชูรสลงไป ซอสก็ใส่แล้ว ผัดไปเรื่อยๆ บ่ผัดหลายเดี๋ยวจักจานหนึ่งก็พอ จานเดียวก็พออยู่สองคน ตายาย ขอน้ำใส่จักน้อยเนี่ยเด้อ เพื่อให้หมูสุก แล้วค่อยใส่หอม คนเขาผัดต้องมัดน้ำก็จะกินได้ เดี๋ยว ขอหาช้อนมาชิมก่อนว่าได้ของครบแล้วว่าครบแล้วนี่ ได้ของครบแล้วไม่ครบเลยเหรอ แซ่บจะสิใส่ต้นหอม ยายขอใส่หอมเด้อนี่เด้อหมูจะสุกแล้วล่ะเพราะว่า เฮ็ดชิ้นบางๆยายโรยต้นหอมใส่กันเลย โรยต้นหอมใส่ก่อน แม่น้ำแห้งขอรอเอาผัด แห้งนี่แหละ ยายขอชิมก่อนจักหน่อย สุดยอดสุดยอดเลยพอแล้ว ได้ตัดแล้ว เด้อมากินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อกินข้าวแลง ผัดหมูใส่ต้นหอม เอาเรียบร้อย ไปกินข้าวด้วยกัน